มีน้ำตากันแน่ๆครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์หอบฝันนะครับที่จะสร้างขึ้นจากชีวิตจริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเมื่อเช้านี้ครับทุกคนอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยนะครับอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงบอสโจยมนินทร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับอาจารย์ตั้มได้เขียนข้อความร่ายยาวครับทุกคนบอกว่าผมต้องขอขอบคุณบอสโจยมนินทร์เป็นอย่างสูงครับที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสผมในการร่วมแสดงภาพยนตร์หอบฝันซึ่งโอกาสครั้งนี้มีความหมายกับผมมากๆถือเป็นผลงานการแสดงเรื่องที่2ของผมและประสบการณ์สำคัญที่ช่วยให้ผมพัฒนาตัวเองในสายงานนี้โดยผมมีกำหนดเข้าฉากในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับและในช่วงนี้นะครับอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยเนี่ยก็มีถ่ายทำนะครับภาพยนตร์2เรื่องด้วยกันเลยอาจารย์ตั้มครับยังได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสจากทั้ง2โปรเจกต์ใหญ่นี้นะครับจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดครับนั่นเองโอ้โหทุกคนก็น่าติดตามมากๆครับก่อนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเข้าวงการนะครับก็มีอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยนี่แหละครับทุกคนที่คอยสอนในเรื่องของการร้องการรำการวางตัวต่างๆในวงการบันเทิงนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณครูคนสำคัญเลยก็ว่าได้ในชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนน่าติดตามมากๆครับซึ่งบอสโจยมนินทร์เองก็ได้มีโอกาสทักไปหาอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยนะครับบอกว่าอาจารย์มาเข้าฉากในวันที่ 24 นี้เด้อนะครับหนังอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับมาบวงสรวงนำกันวันที่ 22 พฤศจิกายนเวลา 10:30 น.นั่นเองครับทุกคนโอ้โหน่าติดตามมากๆครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็มีครูตั้มนี่แหละครับทุกคนเป็นคนสอนในเรื่องของลำซิ่งใช่ไหมครับแล้วก็แต่งเพลงประจำตัวของน้องอย่างรัตนาพรวอนแฟนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเนาะโอ้โหน่าติดตามมากๆครับและเมื่อวานนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าแฟนคลับจะได้ชมแล้วก็ได้ support กันแล้วนะครับบอสโจได้โพสต์คลิปวิดีโอครับทุกคนพร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าหนังอีหลาอุ๋งอิ๋งได้วันบวงสรวงวันไหนใครคือผู้กำกับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่บอสโจเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ
ครับแฟนๆครับ หลายคนถามมาหลายๆคนที่รอคอยฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ สำหรับโปรเจกต์หนังอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน นี่นะครับหลายคนติดตามแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับหนังเรื่องหอบฝันนะครับบวงสรวงวันที่22 22นี่นะครับ22พฤศจิกายนนี้นะครับ เราบวงสรวงที่ไหนครับ จัดขึ้นที่อาณาจักร สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบวงสรวงอยู่นี่แล้วก็อยู่ท้ายถ้ำแถวบริเวณนี่นะครับถ่ายทำในช่วงนี้แหละครับ23 24 25 26นี่ครับในช่วงนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูเป็นคิวเป็นคิวไป นะครับนาทีท้ายเสร็จก็คือ บ่เกินเดือนมกราคม นะครับถ่ายหลายคิวอยู่ครับ หนังเรื่องหอบฝัน นะครับ แล้วก็ผู้กำกับคือใครวันนี้ผู้กำกับนั่นก็คือ คุณแบงค์ทองทุ่งนะครับ ร่วมกันกับผมนี่แหละครับ นี่ผู้กำกับ นะครับ คุณแบงค์ทองทุ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นเคยมาเฮ็ด สำหรับ เรื่องซีรีส์ของสาวน้อยเพชรแพงแต่ว่ามันเป็นคนละโปรเจกต์นะครับ เป็นคนละกล้อง อันนี้คือภาพยนตร์เลยนะครับ ทีมงาน production ใหญ่ นะครับ ซึ่งคุณแบงค์ทองทุ่งนี่ก็เคยทักมาแบบว่าอยากเป็นผู้กำกับค่ายอ้อวันนี้ครับเราอยากเขียนอ่อนค่ายอ้อวันนี้ตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แต่ขอแรงสนับสนุนจากพี่จากน้อง แล้วก็ราคาเราเคาะแล้ว 179 บาทนะครับ ราคาต่อหนึ่ง
นี
user เราจะขายในกลุ่มปิด
่นะครับทุกคนอ่ะ บอสโจยมนินทร์ครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าราคาบัตรกลุ่มปิดเนี่ย179 บาทเท่านั้นครับทุกคนแล้วก็เตรียมที่จะถ่ายทำนะครับในวันที่ 23 24 25 26 นี้นะครับทุกคนก็หลายคิวอยู่บอสโจก็เผยว่าในเดือนมกราคมนี้ก็น่าจะเป็นการถ่ายเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะ on air นะครับทุกคนก็โอ้โหน่าติดตามมากๆครับและผู้กำกับครับทุกคนคือคุณแบงค์ท้องทุ่งนั่นเองครับซึ่งทางด้านบอสโจยมนินทร์เองเนี่ยก็เผยว่าเคยร่วมงานกันกับคุณแบงค์ท้องทุ่งมาแล้วกับสาวน้อยเดอะซีรีส์โอ้โหตอนนั้นภาพสวยเสียงดีมากๆครับทุกคนเนาะที่ฉายลงนะครับช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนั้นให้กับ FC แฟนคลับได้ชมกันและในตอนนี้ก็จะเป็น production ใหญ่เลยครับทุกคนเป็นทีมถ่ายทำภาพยนตร์เลยที่จะมาถ่ายทำชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน่าติดตามมากๆและเมื่อเช้านี้มิมเองก็มีโอกาสโพสต์คลิปวิดีโอเนาะเป็นคลิปย้อนวันๆครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้บอกเล่าความฝันในวัยเด็กนะครับกับคุณครูนิพาพรอุ่นชัยในตอนนั้นก็ถือได้ว่าดูแล้วเนี่ยก็นึกถึงในตอนนั้นเลยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเริ่มเข้าวงการใหม่ๆแล้วก็จะมีคุณครูนะครับที่เหมือนกับมาเปิดเผยประวัติน้องทีละนิดทีละนิดเนาะทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้ใจฟูไปตามๆกันนะครับก็ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซึ่งชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆครับและน้องเป็นเด็กที่มีความฝันมากๆครับ
หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ป.6 แล้วโอ้โหอาจารย์เห็นแววตั้งแต่ป.2 4 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะแต่น้องก็ได้3 ปีซ้อนติดกันเลยค่ะ
โอ้ได้แชมป์มา
ได้ระดับภาค3 ปีซ้อนค่ะ
ระ ดับภาคเนี่ยมา 3 ปีซ้อนชื่อเล่นชื่อน้อง
ค่ะ
อุงอิงค่ะ
อุ๋งอิงของอุ๋งอิงฝันในอนาคตไม่ต้องถามอยากฝันอยากเป็นนักร้องอย่างแน่นอนมีอะไรพิเศษกว่านั้น
อยาก มีวงเป็นของตัวเอง
มีวงที่ว่าคือวง ลักษณะไหนครับ
วงแบบ เหมือนกับ
ทำวงดนตรีเลยนะฮะ
ค่ะ
มี วงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวงมี เครื่องดนตรีวงใหญ่เลยนะคุณครู
ค่ะ
คุณครูเคยน้องเคยคุยเคยคุย
เคยคุยค่ะตอนช่วงแรกๆตอนที่เข้ามาถามเขาว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าอยากเป็นคุณครูสอนดนตรี
อืม
ทีนี้พอเริ่มพาเข้าไปประกวดไปได้ประสบการณ์เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ไปออกรายการทีวีช่องดังนะครับในวัยเด็กนั่นเองครับตอนนั้นโดยมีครูนิพาพรอุ่นชัยนะทุกคนพาน้องเนี่ยไปออกรายการแล้วก็ไปประกวดนะทุกคนตามเวทีต่างๆก็ถือว่าสะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานครับทุกคนกว่าที่น้องจะมาถึงวันนี้แล้วก็มาเจอพ่อโจนะครับก่อนที่น้องจะมาออดิชั่นเนี่ยมี story เรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นการไปร้องเพลงตามตลาดนัดไปมี story เยอะมากอย่างที่บอกแล้วนะครับทุกคนว่าชีวิตอุ๋งอิ๋งเนี่ยสามารถสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะทุกคนสำหรับภาพยนตร์หอบฝันและตอนนี้รู้สึกว่าจะมีโลโก้ออกมาแล้วนะทุกคนพ่อโจเองเนี่ยเขาโพสต์แล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนิดนึงนะครับโลโก้หอบฝันเป็นโลโก้หนังโอ้โห นะครับ สุดมากๆเลยนี่นะครับทุกคนหอบฝัน มาหลังฮ้านนะครับเราจะได้ดูแบบ เป็นชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับบวงสรวงวันที่22เริ่มถ่ายวันที่23พฤศจิกายนนี้นะครับทุกคนเราจะได้ดูกันแน่นอนนะครับสำหรับภาพยนตร์เกี่ยวกับชีวิตอุ๋งอิ๋งเนาะหลายคนเฝ้ารอแล้วก็รอคอยมากๆเลยตั้งแต่หนังคายอ้อแล้วนะครับทุกคนก็ติดตามแล้วก็ support มากันทั่วประเทศเลยทีนี้ก็มาสู่ภาพยนตร์ที่เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงนะครับเชื่อว่ากลุ่มปิดแตกอย่างแน่นอนครับทุกคนรอบนี้แรง support มาเต็มอย่างแน่นอนสำหรับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนก็มารอติดตามรอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแสดงที่อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับศรีสะเกษติดกัน2วันเลยนะทุกคนตั้งแต่ 17-18 แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาวันที่ 20 อีกก็ถือว่าโอ้โหนะครับชาวศรีสะเกษก็ได้ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแบบจุกๆและทุกงานเราจะเห็นได้ว่าคนที่บ้านน้องนะครับคนที่จังหวัดน้องก็ไปชมน้องกันเยอะมากๆเลยครับทุกคนนี่แหละศิลปินตัวจริงนะครับที่โด่งดังมากๆในตอนนี้ก็ต้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับทุกคนเนาะคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับบอสโจครับผู้อำนวยการสร้างลงทุนไม่ใช่น้อยเลยนะทุกคนกับการทำหนังสักเรื่องนึงเนี่ยก็ไปรอ support กันเยอะๆครับทุกคนเนาะสำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ